จูนแรงดันในกล่องหลักกับกล่องพ่วงแบบไหนแรงกว่ากันเดี๋ยววันนี้อ้วนจูนเนอร์พามาทดสอบ
เบื้องต้นเลยครับคันนี้เป็น 1.9 2020 เดิมๆ ตอนนี้ผมทำการทดสอบก็คือ สีน้ำเงินคือไม่ได้จูนแรงดัน สีแดงคือจูนแรงดัน จูนแรงดันจาก 180 นะฮะสีน้ำเงินนี่ขึ้นอยู่ 180 เห็นไหมจูนเป็นเท่าไหร่ประมาณ 210 กว่า 216ดูนะเนี่ยมันบอกหมดเลยนะ dyno โกหกไม่ได้นะครับ แรงม้าเพิ่มขึ้นมาจาก 166 เป็น 173 นะฮะ เพิ่มประมาณ 7 ตัว ตอนนี้ผมกลับมาอัดไฟล์เดิมเป็นตัวที่ไม่มีแรงดันแล้วครับ แต่คราวนี้ผมจะมาจูนดันรางในกล่องพ่วงบ้าง เราไม่ได้มาในรูปแบบกล่องพ่วงที่ปรับจูนได้ เรามาในรูปแบบของดันรางของ Super 4ฮะ ตัวนี้จะเป็นกราฟก่อนจูนหลังจูนให้ด้วยนะฮะ แล้วดูว่าแรงม้าผมจะมากกว่าไอ้2เส้นนี้ไหม
ตอนนี้แรงม้ามาที่ 168 โหมด 10 เลย ตอนนี้แรงม้ามาที่ 180 ลองโหมด 15 เลยบ้าน แรงม้ามาที่ 193 เลยครับ
สรุปนะฮะใส่เจ้าตัวนี้แรงกว่าจูนดันรางใน remap ครับแรงกว่า remap ถึง 20 ตัวครับเพิ่มตั้งแต่ต้นยันท้ายเลยดูดิเพิ่มหมดเลยนะนี่สีส้มนี่โหมด 15 นะสีเขียวนี่โหมด 10 เหตุผลที่ว่าทำไมมันแรงกว่า remap เพราะอะไรดันรางใน remap กับดันรางในกล่องพ่วงต่างกันเพราะอะไรหลายๆคนอาจจะไม่เคยคิดแต่ผมคิดมานานแล้ววันนี้มีโอกาสได้ทดสอบให้ดูว่ามันเป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆลองดูซิว่ามีใครพอจะให้คำตอบได้ไหมไว้มาเฉลยคลิปต่อไป